สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวตัวเครื่องเสียง Sony นะครับ Sony รุ่น MHC-RV เจ็ด นะครับ ตัวแรงของ Sony เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สองร้อยสามสิบ วัตต์ rms นะครับ สี่พันเจ็ดร้อย วัตต์ พี เอ็ม พี โอ นะ ตัวนี้ใช้ ไอ ซี เบอร์แรงสุดของ Sony เลยครับ ไม่ธรรมดานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ใช้งานได้ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับ FM ชาร์จติดสเตอริโอนะครับ aux ใช้งานข้างหลังนะครับ cd เทปใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าจอสดใสชัดเจนภายในซ่อมบำรุงให้เรียบร้อยอย่างดีเลยนะครับ โมพัดลมระบายร้อนให้ติดตลอดเวลาด้วยเพื่อระบายความร้อนนะครับ คุ้มค่ามากๆครับ ตัวนี้กับความแรงของตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ มีภาพนิ่งให้ชมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจบจากภาพนิ่งนะครับ ชมคลิป test เสียงได้เลยนะครับ
ธรรมดาถ้ามองไปเจอคนสวยเหมือนเธอฉันนั้นก็คงไม่อาจห้ามใจแค่เพียงอยากรู้ รู้รักเธอแค่ไหนแต่ไม่เคยไว้ใจฉันเลยไม่เคยยอม รู้สึกอึดอัดใจ อยากระบายให้เธอได้รู้ Hey one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรแค่อยากจะบอกไม่ได้จะชู้ถ้าเธอเข้าใจก็โอเคทำไมเข้าใจต้องเดินเซเพราะวงมันงงและโลเลถ้าโดนเธอตอบก็เข้าอารมณ์มา D A R K ก็อยากให้จำที่มองสาวๆที่สวยทุกครั้งทุกคราวที่ผมทำเป็นเวรเป็นกรรมที่ชายทุกคนนั้นเป็นต้องเผลอกันถ้าไม่ตะขัดตะขวงในใจก็คงไม่บอกซื่อสัตย์ไม่ได้หลอกเพียงแต่ผมไม่
สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิว ตัวเครื่องเสียง Sony กันนะครับ ตัวนี้มีมาเฉพาะตัวเครื่องนะ Sony รุ่น MHC-RV เจ็ด ครับ ตัวแรงของ Sony เลยนะ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ สี่พันเจ็ดร้อย วัตต์ พี เอ็ม พี โอ นะครับ ถ้าเป็น rms อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ วัตต์ rms นะ ตัวนี้ใช้ ไอ ซี เบอร์แรงของ Sony เลยนะครับ เบสลั่นๆเลยนะตัวนี้ ตัวนี้ใช้งานได้ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับ ในโหมดฟังก์ชันเกมนะครับ ฟังก์ชันเกมจะอยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับ อันนี้คือ อาร์ ซี เอ ฟังก์ชันเกมนะครับ จะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ จะเป็นบลูทูธนะ ผมแปลงให้แล้วนะ ถ้าจะใช้ aux ต้องไปใช้ aux ข้างหลังนะครับ บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ในโหมดฟังก์ชันเกมนะครับ aux ข้างหลังใช้งานได้ปกตินะครับ FM ชัดติดสเตอริโอล็อกขึ้นอัตโนมัติได้นะครับ cd ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ เทปก็ใช้งานไม่ได้นะครับ ฝาเทปยังเปิดได้อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆเครื่องกันก่อนนะครับ อันนี้คือฝาบนนะครับ ก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับ มีเป็นแบบสะเก็ดสีมาติดนะครับแต่ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะ หน้าจอสดใสชัดเจนครับ ตัวนี้ผม modify ข้างในให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซ่อมบำรุงให้เรียบร้อยแล้ว ปุ่มกดก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ แล้วก็โมพัดลมให้ติดตลอดเวลานะครับ เพื่อระบายความร้อนนะครับ เพราะตัวนี้รูระบายร้อนเขาแทบไม่มีเลยนะครับ มาดูด้านข้างด้านนี้ครับ นี่นะครับ แล้วมาดูด้านข้างด้านนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังของเครื่องนะครับเดี๋ยวจะอธิบายด้านหลังของเครื่องให้ฟังอีกทีนะครับ นี่คือด้านหลังของเครื่องนะครับ นี่นะครับฉลาก Sony เอช ซี ดี rv7 นะครับ ดูรอบๆนะครับ aux นะต้องมาต่อที่ช่องนี้นะครับนี่ครับ aux aux เป็น เอ็ม ดี นะครับ ส่วนอันนี้เป็นช่องเสาอากาศ FM นะ เสียบที่รูแรกนะรูบนนะครับรูบนนะครับ FM รูบนนะ ส่วนอันนี้เป็นช่องลำโพง surround นะครับ ซ้ายขวานะ อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้เป็น line out line out นะ line out ของช่องทีวีนะครับ อันนี้นะครับ เป็นช่องลำโพงนะช่องลำโพงซ้ายขวาอยู่นี่นะครับอันนี้เป็นช่อง surround นะครับซ้ายขวานะครับตัวนี้นะครับ มีระบบ link surround นะที่สามารถเอา surround เป็นคู่หน้าได้อีกคู่หนึ่งนะครับ เสียงจะได้ลั่นๆเลยนะครับ อ่า mini compo นะครับผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับถ้าจะดูแลให้มันใช้ดันได้ยาวๆนะไม่ควรพ่วงลำโพงเกินคู่เขานะครับอย่างเช่นคู่หน้าเนี่ยเราให้แค่สองตัวนะครับ หนึ่งกับสองนะไม่ควรไปพ่วงลำโพงอีกนะครับอันนี้มีช่อง surround สามารถ link surround ได้ไม่ควรไปพ่วงลำโพงนะเพราะว่ามันจะทำให้ เครื่องทำงานหนักครับทำให้ ไอ ซี เสียได้ง่ายนะครับตัวนี้เพราะตัวนี้ ไอ ซี เบอร์แรงแต่ ไอ ซี ตัวนี้อ่อนแอนะ ต้องดูแลเขาหน่อยนะครับ รูระบายร้อนเขาจะมีแค่ตรงนี้นะครับผมจะ โมพัดลมให้ติดตลอดเวลาเพื่อระบายความร้อนนะครับเสียบปลั๊กปุ๊บพัดลมทำงานเลยนะ เดี๋ยวมาชมคลิป test เสียงกันครับเดี๋ยวมาชมคลิป test เสียงกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเสียบไฟนะ เสียบไฟปุ๊บ รีเลย์หม้อแปลงเล็กทำงานนะครับหน้าจอจะติดไฟ demo นะครับจะมีเสียงพัดลมดังขึ้นหน่อยนะครับอันนี้คือเสียงพัดลมนะดังไม่แรงครับเดี๋ยวพอเราเปิดเพลงเราก็จะไม่ได้ยินเสียงพัดลมแล้วครับหน้าจอนี่สดใสชัดเจนเลยนะ นี่นะครับ อันนี้รูช่องไมค์ก็ใช้งานได้ปกตินะครับอันนี้รูช่องหูฟังนะครับใช้งานได้ปกตินะหน้าจอสดใสชัดเจนตัวนี้เอาไปคุ้มค่าแน่นอนครับกับความแรงของตัวนี้ด้วยนะ power อยู่ตรงนี้ครับ รีเลย์ทำงานอีกทีครับใช้งานได้ครับเดี๋ยวมา test ที่โหมด tuner ก่อนนะครับ
ทางด้านตอนนี้ที่ยังมีปัญหาการจราจรนะครับ
FM ชาร์จติดสเตอริโอนะนี่ไฟสเตอริโอขึ้นนะครับตรงนี้
ก็คือทางด้านดูทางด้านถนนมิตรภาพ
มันสามารถจะล็อกคลื่นอัตโนมัติได้โดยเรากดค้างประมาณสักสองวิครับ
ขาเข้ากรุงเทพก็มี
เขาจะล็อกคลื่นที่ติดสเตอริโอให้นะครับ
Here for even more relaxing favorites and good vibes.
กดค้างประมาณสองวิครับ
ก็จะมีผลในเรื่องราวของ
เขาจะล็อกคลื่นที่ติดสเตอริโอให้เลยนะครับ
นัดทุ่งตลาดน้ำทุ่งบัวชมนะครับช่วงกมเจ็ดสิบเจ็ดก็มีการปิดการจราจรหนึ่งเลนด้านซ้ายดำเนินการ
อีคิว นะครับ อีคิว จะมี สำเร็จรูปนะจะมีตรงนี้หนึ่งสอง สาม นะครับ โหมดนี้จะเป็นโหมด music นะครับกดไล่ไปเรื่อยครับ
ปรับปรุงพื้นที่การ ในช่องทางหลัก
พวกร็อกป๊อปแจ๊ส ส่วนอันนี้เป็นโหมด
กมเจ็ด
movie นะครับ เอาไว้เวลาดูหนังนะครับ
จุดนี้ติดขัดสะสม
อันนี้เป็นโหมดฟังก์ชันเกมนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สมมุติเราจะเอาล็อกนะครับ กดไปที่ล็อกได้เลยนะ
เยอะเลยค่ะนอกจากเรื่องของที่เขาปิด
ปรับ อีคิวเองนะครับ กดปุ่มซ้ายหรือขวาก็ได้นะปรับได้สามแบนด์นะครับ
เพื่อที่จะซ่อมบำรุงทางนะปิด
นี่ครับ
การจราจรเพราะว่ามีอุบัติเหตุอะไรแบบนี้นะหลายจุดเหมือนกันนะคุณผู้ฟัง
อันนี้จะเป็นเสียงแหลมนะอันนี้จะเป็นเสียงกลางนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงเบสนะครับ
ก็
ปรับเสร็จกด enter ได้เลย
ตรวจสอบสภาพการจราจรก่อนออกเดินทางนะยังคงย้ำอยู่เสมอนะคะแล้วก็
ส่วนอันนี้จะเป็นโหมดเสียงก้องกังวานนะครับ
สามารถที่จะ ข้อมูล
ปรับตามใจชอบได้เลยนะครับ groove นะครับ
อยู่ตรงไหนอย่างไรนะที่ทำหรือว่าอยากรู้เพิ่มเติม
อันนี้คือ groove ธรรมดาเสียงจะบางลง ถ้าปิด groove ก็คือเสียงจะเงียบนะครับสำหรับ
สองเก้าหนึ่ง
เหมาะสำหรับเวลาฟังกลางคืนนะครับ ถ้ากด V groove เสียงจะหนักแน่นมากขึ้นนะครับ
Traffic Pro.
ถ้าปรับ V groove นี่ต้องมาปรับ อี คิว ใหม่นะ
มีเพื่อนที่ดีที่สุดอยู่ใกล้ตัว
อันนี้คือไฟสเปกตรัมนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ
ไม่ทันนึกถึง
นี่นะครับ
ฉันช่วยนายได้ ฉันบ้านของนายไงฉันบ้านของนายไง ใช่ครับ
อันนี้ dimmer นะครับสามารถจะหรี่แสงได้นะครับ
บ้าน คือเพื่อนที่คุณพึ่งพิงได้เสมอ กับสินเชื่อ ที เอสบีบ้านแลกเงิน
เดี๋ยวเรามา test บลูทูธกันนะครับ
ธนาคารออมสินในชีวิตเมื่อชีวิตสะดุดอย่าลืม
มา test บลูทูธนะครับกดฟังก์ชันไปที่
ธนาคาร
เกมนะครับ ฟังก์ชันเกมนะ กดไปที่ฟังก์ชันเกมนะครับ แล้วก็มาเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับ บลูทูธตัวนี้เขาจะชื่อว่า เดี๋ยวมาดูที่โทรศัพท์นะ บลูทูธเขาจะชื่อว่า บี ที อ้าว เดี๋ยว นี่นะครับ บี ที ห้าจุดศูนย์ Audio Pro นะ กดเชื่อมต่อได้เลย นี่ผมเคยเชื่อมแล้วมันจะเชื่อมอัตโนมัตินะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาลองฟังเพลงแนวลูกทุ่งกันดูแล้วกันนะครับ ลองดูไฟสเปกตรัมกันครับ มาดู volume นะครับ volume หมุนตามมือเลยนะครับ ไม่มีรวนนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเพลงให้ฟัง กันดูนะครับ
Lazada Sale ใหญ่จัดเต็ม สิบเอ็ด วัน รับเงินคืนสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามร้อย บาท กดเก็บคูปองเงินคืนง่ายๆที่นี่ทุก
จอสวยครับรุ่นนี้
นั่งรถทัวร์ด้วยใจคะนึง คิดถึงสาวเมืองยาโม ห่างไกล ตั้งหลายกิโล ไปเมืองยา โม ด้วยใจ
เดี๋ยวมาฟังแนว โจโจะดูบ้างนะครับ แนว อี ดี เอ็ม อะไรประมาณนี้นะครับ จะได้รู้ว่าเบสดีขนาดไหนนะครับ เสียงก้องกังวานนะครับผมจะเอาระดับหนึ่งนะ
When I close my eyes and I think of the memory, me and you, you and me. You used to love me. You used to love me. And baby, I would ride for you, and I would wine for you. I would touch my tippy toes, I would bounce it for you. Oh, all the things you used to do.
เบสจัด จ้านมากครับ
I still remember back in December, was the hottest winter. From the sunrise to midnight, the love they enter. That is why I surrender.
กำลังขับสูงนะรุ่นตัวนี้ สามารถขับตู้สิบสองนิ้วได้สบายเลยนะตัวนี้ สเปคเขาขอให้ หกถึงแปด โอห์มนะครับ สี่โอห์มผมไม่แนะนำนะลำโพงสี่โอห์มนะ เสียงเพราะมากครับ
You think I leave
volume ก็หมุนตามมือด้วยนะ
baby? Oh, Lord have mercy now.
Sony MHC RV7 นะครับ ตัวแรง Sony เลย
Oh,
ไม่ควรพลาดเลยนะ ตัวนี้ผมบอกได้เลยนะ ใครที่ชอบแนวแรงๆ เสียงดีๆครับ Sony MHC RV7 ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ